สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้พ้อกับผมบรรจง Family คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ พ้อกันตอน ทุ่มกว่าๆครับเกือบ2 ทุ่มเนาะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาไต่หอยเชอรี่ครับผม มาเก็บหอยเชอรี่ตอนกลางคืนครับ ตอนกลางเว็นมันบ่มีได้พี่น้อง หอยเชอรี่ มันต้องเก็บยามคืนนะครับ มันออกยามคืนนะพี่น้องเห็นป่ะครับ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง หอยเชอรี่ตัวมื้อนี้ก็หายากเลยครับ เห็นป่ะครับ ตัวใหญ่ครับ เขาเลือกเอาแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยๆเขาก็บ่เอาเขาปล่อยไว้ นะครับ หากินยากครับซุมื้อนี้ นะครับ อ้วนเลยครับ นี่ครับ ไป เบิ่งกันพี่น้องว่ามันสิได้หลายบ่หลายนะครับ คลองนี่ก็หลายตัวอยู่พี่น้อง ผมเห็น ไว้โดนแล้วล่ะครับ ครับ ตัวยังไงพี่น้อง ปากเต็มดีดีครับ บ่จ่อยครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อเนาะครับเนาะว่า หาจังไดเนาะครับหอยเชอรี่ หมู่เพิ่นเอามาขายกะ สิแล้วครับเพิ่นก็มาไต่ยามคืนสิแหละครับ โอ้ย ยากยากอยู่พี่น้อง หก มันก็หลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามัน ตัวบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ เขาเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆครับ ตัวน้อยเขาก็บ่เอา ปล่อยไว้โลด ปล่อยให้มันใหญ่มันแพร่เนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้หายากหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็ยังได้ซื้อกินเด้อพี่น้อง มันอยู่เลิกๆคุณพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยอยากลงน้ำเพราะว่าได <laughs> น้ำมันเลิกครับ เขียดโม่นี่หลายแท้พี่น้อง นะครับ เมื่อไหร่มาไต่เขียดโม่พี่น้อง หลายอีหลี แล้วจะไปใส่เบ็ดกับมาไต่เอาแถวนี้นะครับ เอาเป็นเหี้ยเบ็ด หลายคักเขียดโม่ พี่น้อง เอาไปละ ไปละ นี่ไง ตกใส่แล้ว หลายอยู่ครับหอย เขียดกะหลาย เพราะเขียด ครับ เลือกเอาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ครับ อ้วนดีดีครับพี่น้อง ครับ สองหน่วยนี่หน่วยใหญ่พี่น้อง พี่น้อง พอได้กินแล้วแหละครับ หลายๆแล้วพี่น้อง ครับ นี่ครับหอยเชอรี่มันมีสองพันธุ์เนี่ยพี่น้อง มันจะมีพันธุ์สีนี่ครับ สีเหลืองๆนี่บ่รู้ว่าเขาเอิ่นพันธุ์นี่หยังแต่หมู่นี่ครับแซ่บ กรอบครับกรอบมากๆเลยครับ แล้วก็มีหมู่พันธุ์หมู่นี่ครับ หมู่ตัวดำครับตัวเหลืองครับ มันคนละสายพันธุ์นะครับ หมู่นี่แซ่บครับนี่พี่น้องหมู่สีเหลืองนี่กรอบมากๆเลย ครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยงไว้อยู่ครับ หมู่นี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งเด้ครับหมู่ สีดำ หมู่นี้สีหน่วยใหญ่ครับ ใหญ่เท่ากำปั้นนะครับ ผมมีแม่พันธุ์อยู่หัน4-5 ตัวครับซ้ำกำปั้น ใหญ่ นี่พอได้กินแล้วครับพี่น้อง สิกลับแล้วล่ะครับ นะครับ ผู้ใดอยากหาเมนูกับแกล้มยามแลงเนาะครับเนาะ มาไต่เอาโลดครับน้ำคลองนะพี่น้องเด้อใส่ยามคืนครับ ยามเว้นมันบ่ออกครับ หาอย่างไรก็หาบ่พอดอกพี่น้อง ต้องไต่เอายามคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับไม่มีหยังมากมายครับพี่น้องคลิปนี้ พามาหาบักหอย ไปกินมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สิกินกับแกล้ม สิเอาไปลาบ สิเอาไปต้มจ้ำแจ่วกันนี่นะครับ พยายามหายามคืนเด้อพี่น้องเด้อ หายามเว็นบ่มีหรอกครับ บักหอยเชอรี่มันออกยามคืนครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พามาหาหอยเชอรี่ครับผม ผู้ใดอยากไปหาก็ลองไปไต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยามคืนครับผม หาก็พอได้กินอยู่แล้วพี่น้อง กลับบ้านนอนแล้วล่ะครับ ดึกแล้ว ตื่นเช้าก็สิได้ตื่นเช้าๆเนาะครับเนาะ ซอยภรรยาเฮ็ดกับข้าวไปขายยามเช้าเนาะพี่น้อง อยู่โดนบ่ได้ครับ เดี๋ยวถึกด่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม